นายจ้างลูกจ้างมาตรา 33 เข้าเกณฑ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยาต้องยื่นทบทวนสิทธิ์ สวัสดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาสำหรับนายจ้างและลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม ที่เข้าเกณฑ์ตามประกาศสบคแต่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ นายจ้างลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม เข้าเกณฑ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยายื่นทบทวนสิทธิ์ได้ นะครับ นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาตามมาตรา สามสิบสาม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช อีฟอร์ม อันเดอร์สกอร์ นิวส์ แล้วไม่พบสิทธิ์ แต่นายจ้างประกอบกิจการอยู่ใน เก้า กลุ่มกิจการตามประกาศสบคต้องทำอย่างไร สำหรับเรื่องนี้สำนักงานประกันสังคมแนะนำให้นายจ้างและผู้ประกันตน ยื่นร้องทุกข์ขอทบทวนสิทธิ์ได้ภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบจะบันทึกข้อมูลนายจ้างเข้าระบบภายในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสามารถติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่รับผิดชอบสถานประกอบการ เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทันที หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีมีสำนักงานใหญ่อยู่นอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด แต่มีสาขาตั้งอยู่ใน สิบสาม จังหวัดที่ได้รับการเยียวยา ให้นายจ้างรีบดำเนินการติดต่อสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบเพื่อขอจดทะเบียนเพิ่มสาขาหรือขอเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของประเภทกิจการกรณีข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปจากที่แจ้งไว้เดิม โดยให้ดำเนินการภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณข่าวจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ